อืม
เจ้าคือกินไปแซ่บ บ่ได้ไปใส่นะครับสิพา น้ำจิ้มซี่ เรียบร้อยแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ พอกันอีกแล้วนะครับกับเขยหลามเมืองเจแปนนะครับ สิพาพี่น้อง มาทำกับเขาวครับมื้อนี้บ่ได้พาไปเที่ยวนะครับมื้อนี้บ่ได้ออกนอกนะครับเพราะว่าฝนตกนะครับข้างนอก มื้อนี้ฝนตกแห้งนะครับมื้อนี้สิพามาทำ เมนูหอยนะครับ นี่ครับ หอยตัวใหญ่ครับครับผม มื้อนี้สิว่ามาทำเมนูหอยนะครับ เดี๋ยวยังไง ไปติดตามกันนะครับ พี่น้องว่าสิเฮ็ดอีหยังครับ หอยใหญ่นะครับ หอยใหญ่แซ่บแซ่บเขาบอกว่าแซ่บแน่ๆ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมเขยหลามเมืองเจแปนบ่ได้ไปไสนะครับสิพาพี่น้องมาทำกับข้าวนะครับมื้อนี้ มาทำเมนูหอยนะครับ หอยนะครับ หอย กาบบ่หรือหอยหวานผมก็บ่รู้จักชื่อปานใด <laughs> จั่งใดติดตามกันนะครับพี่น้องเนาะ ครับพี่น้อง มื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนู นึ่งหอยนะครับ นี่ครับสิมีหอยใหญ่นะครับ แล้วก็สิมี หอมแดง ใบมะกรูด ใบโหระพานะครับ นี่หาบุซี่ครับตะไคร้กับข่านะครับ จากฝีมือเชฟคนเก่านะครับบ่าวเอณเจแปนนะครับ นี่ครับ
สวัสดีครับผมพ่ออีกแล้วครับวันหยุด
นี่ครับบ่าวเอคนเก่านะครับ ครับผมมาอีกแล้วนะครับ
เดี๋ยวมาเบิ่งหนึ่งหอยครับ หอยตัวใหญ่ๆนะครับเนาะนี่
ครับ เออมาเจอกันอีกแล้วนะครับ
เดี๋ยวเบิ่งกันครับ
นี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
บ่าวสมโพธครับ อยู่นำกันที่เก่าครับพี่น้องสามหนุ่มสามมุมมือเก่าครับ
คือกันครับคือเก่าคือเก่า
เดี๋ยวจังไดมาติดตาม วิธีหนึ่งหอยกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับผม
เอากวนก่อน แค่เดียว
นี่ครับ บ่าวเอกำลังจัดแจง ความสวยงามนะครับ หอยบ่ล้างหอยดิ
อ๋อท่านล่างติ
ล้างบ่ บ่ทันล้างดิ
โอ้ยตายล่างหอยหน่อยวันล่างเลยไหมหอยหน่อย
มาล่าง
ยังยัง
โอ้ย
เดี๋ยวนะพอดีบ่าวเอลืมล้างหอยนะครับว่าหั่น <laughs> ครับบ่าวสมโพธินี่ขมักเขม้นนะครับกับกับหลักการล้างหอยนี่ครับมักขนาดครับ บ่าวสมโพธินี่มักล้างหอยพะนะว่า
แผนกเคลียร์
เออเอาขนาดนะครับผมนี่ โอ้ยตั้งหน้าตั้งตาล้างหอยลูบหอยเลยนะครับผม <laughs> นะครับ หลังจาก บ่าวสมโพธิล้างหอยแล้วนะครับ นี่ครับพากันมาจับหอยเลี้ยงขมักเขม้นมากนะครับสองหนุ่มนะครับ ผม เป็นไงพี่น้อง เป็นเจ้าไปเฮ็ดพอพันธุ์บ่
หอยมี
การเลี้ยงหอย
หอยมีชูใส่นะครับเด้อเบิ่ง
<laughs> สุดยอดนะครับผม นี่ครับโอ้ยครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับโปะไปด้วยสมุนไพรครับ
สมุนไพร ฉีกจังหน่อยจะได้หอมเนาะครับเนาะ
นี่ครับ สุดยอด
เดี๋ยวจิตัดตีนตีนแม่นบ่เนี่ย
ไปหากินน้ำห้องเป็น
หอมครับพี่น้อง
ครับพี่น้องนี่หลังจาก เซตหนึ่งเซตออกมาเรียบร้อยนะครับหน้าตาเป็นจังซี่นะครับ หอยอานะครับ
ห่วย
หอยสีอามาจังซี่นะครับนี่พี่น้อง เราสมบูรณ์มาขนาดครับอาหอย
หอยใหญ่ หอยใหญ่
นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวยังไงมากินน้ำกันนะครับพี่โอม ครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับจังน้อยก็สิทำพิธีกินกันนะครับ เดี๋ยว เชฟเอเขากำลัง วุ่นวายอยู่กับการเฮ็ดน้ำจิ้มอยู่นะครับนี่ครับ เดี๋ยวครับเฮ็ดน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดกำลังจัดการนะครับ เดี๋ยวจะเลยมากินน้ำกันนะครับพี่น้องเนาะ
มาครับตั้งใจการ
ครับพี่น้องนี่ครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ตำเอาสดเลยนะครับนี่ โดย ฝีมือเชฟสมโพธินะครับ นี่ครับ
มาแล้วครับ
เออกำลัง
น้ำจิ้มรสเด็ดครับ
นำเต็มที่เลยนะครับ
ตำเบาครับ
น้ำจิ้มก็แซ่บมักลูกหอยกับมือแต่สัตว์
เครียดของงานได้กินเบียร์
เป็นยัง
ของสาว
นี่ครับพี่น้องมาได้พี่น้องเอ้ยเมนูนี่บ่าวสมโพธิจัดแล้วนะครับ นี่ครับผม ใส่ไว้แล้วครับ
มือเลยครับ
อืมมือรสค่อยแซ่บ
อาจารย์เอาถ้วยให้
โอ้แซ่บวะ
มาบอกกัน
ครับครับอื้อหือ
สุดยอด
เบาเอมาดูมาจัดดูเบาเอ
เดี๋ยวค่อยฟื้น
เดี๋ยวพี่น้องมาเด้อครับนี่ เลยกินแบบธรรมชาติไปเลยว่าเป็นยัง
เอาละได้อยู่
หลายอย่างนะครับนี่ครับ
หลายส่วน
ความเจ้าแล้ว
เออเบาเยอะนำเลย
มาครับ พี่น้อง
นำนำนำรสอ่ะกินแบบนั่นรส
ขอตัวยังไงก่อนนะครับเนาะ
นี่ครับ
อืม
นี่พี่น้องหอยใหญ่นะครับ
สมุนไพรนะครับสมุนไพรใส่น้ำ หอยไง เดี๋ยวเด้อครับพี่น้อง จากทีมงานลูกเคยลา เมืองเกแปนครับ
สุดยอดเลย
มาเอาน้ำกัน โอ้กินง่ายดีเนาะหอยนี่
อ่า
ว่ามันกินง่าย
เอาเลย เป็นไงแซ่บวะ
สุดยอดครับผม
แซ่บหลาย
แซ่บ
อ่าครับพี่น้องครับผม
หอยกะหวาน
อืม
น้ำจิ้มกระแซ่บอร่อย
มาเลยครับพี่น้องมากินน้ำกันครับแบบนี้นี่ กินครับพี่น้อง นี่ครับหอยใหญ่ครับผม
ยังกินแบบนี้ยังไม่พัก
หอยอานะครับหอยใหญ่ครับ
ผัดผัดบ่คือดอก ไปพัดไป
โอ้โหลูกนี้ครับ
ย่างเลยไปย่างก็ย่างมาก
พี่น้อง เบิ้งหอยตัวนี้นะครับดูนะ
ก็เครื่องจังสี่หนึ่งแซ่บกว่าเนาะ
อือฮึ
อือหือ
บ่หยาบครับ
มาพี่น้องครับมากินน้ำกันครับผม เอากินเลยนะครับพี่น้อง
ขนาดแขวบ่ดีเอง
บาวเอฟเอ็มทีเลยครับ
มาครับผมมามา
ถ่ายคลิปนี่ครับพี่น้องมาเลย มากินหอยใหญ่น้ำกันครับพี่น้อง ตัวใหญ่ครับ แกะออกจากกระดองนะครับพี่น้อง มานี่ครับ
ในบ่น้ำจิ้ม
นี่ครับ
โอ้ยสุดยอด
พี่น้องครับผม วันนี้พักบ่หลายครับวันนี้
ฝนตก
ครับ สะระแหน่ใส่ลงไป
ลืมตัวละ
น้ำจิ้มซีฟู้ดราดครับ
อือหือ
ลืมตัวละเนี่ย
พี่น้อง ม้วนสะระแหน่
ลืมตัวละ
ใบโหระพานำลงไปครับ
มาจ้ะ
เดือดแซ่บโอ้น้ำย่อย
ล่างมา หอม
นี่ครับ มากินน้ำกันพี่น้องครับยังไงครับ นี่ครับผมเคยหลามเมืองเจแปนครับ อื้อหือ สุดยอดเลยครับพี่น้อง
พูดเขาก็หรอ
ขอบคุณครับนักซี่ครับ หัว เหนียวกัน โอ้ มาเลยพี่น้องเด้อ นำนำนำมาหมด
ปาด
นี่ครับ
ยอด
เบาต้องกดนำแล้วนะครับ
สี่ตัวแล้วครับผม
อืม แซ่บครับ
แบบรสเด็ดขนาดน้ำจิ้มมื้อนี้
หอยหนุ่มๆครับผม นี่หอยหนุ่มๆครับพี่น้อง ไงนะครับตะวันแซ่บ นุ่มครับ เดี๋ยวติดตามงวดหน้าสิพาไปหานะครับพาไปหาหอย
หอยวะซุปหอย อืม
ครับพี่น้อง หลังจากฟาดไปสักข้าวหนึ่งนะครับนี่ ครับเหลือแต่จานมิลลินนะครับ แต่ว่าน้ำจิ้มเนี่ยเผ็ดแห้ง โอ้แซ่บ น้ำจิ้มเผ็ดหมดครับ
นี่นะครับ
นี่ครับพี่น้องหมดแล้วครับ
อีสาน ต้องเผ็ด ฮ้อน
น้ำจิ้มยังเหลือเต็มถ้วยที่เรานะครับ
จังสั้นนี่บ่แซ่บกินกับหอย
นี่ครับเบาสมโพธินางโตตรงเรานะครับ
แซ่บ
ครับเบาเอ๋
เอายังเหลืออีกตัวนี่
อืม
เจโอเคไม่มีอะไร ตัว
ยิงยิงกัน ครับพี่น้อง หลังจาก กินไปสักพักนะครับเหลือแต่ เปียกเป้านะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับผมที่เข้ามาชมนะครับกดไลค์กดแชร์ ให้เคยหลามเมืองเจแปนนะครับผม ไปจังได ผิดพลาดประการใดเว้า คำเว้าคำจาเว้าบ่ถือเว้าบ่สุภาพนะครับก็ขอโทษขออภัย ไว้ที่คลิปนี้นะครับผม สำหรับ คลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้เคยหลามเมืองเจแปนขอจบไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ สั่งลาแล้วนะครับ
สวัสดีครับผม
เอ่อ
คลิปหน้าว่ากันไหมครับ
สวัสดีครับ
เอ่อ ไปแล้วนะครับบ๊ายบายจุจุ บ๊ายบายบ๊ายบาย